แม่ลาวเลือด บทที่เก้า จนเกือบเที่ยงวันตำรวจจึงได้มาถึงโดยรถยนต์กระบะบรรทุกคันที่บรรพตขับออกไปเมื่อตอนกลางคืนรถคันนั้นแล่นเข้ามาจอดที่หน้ากระท่อมซึ่งเกียรติจัดไว้เป็นห้องอาหารรวมและบาร์พอจอดรถเรียบร้อยประตูรถด้านหน้าก็เปิดออกบรรพตก้าวลงมาจากที่นั่งคนขับผู้ที่ก้าวลงมาจากที่นั่งอีกด้านหนึ่งสวมเครื่องแบบนายตำรวจยศนายพันตำรวจตรีเขาเป็นชายร่างเตี้ยผิวคล้ำล่ำสันเข้าหน้ากระเดียดไปทางแขกตรงยอดอกเหนือคอเสื้อเชิ้ตที่เปิดอยู่มีขนสีดำโผล่อยู่รำไรเช่นเดียวกับที่หลังมือทั้งสองข้างพอเขาก้าวลงมาตำรวจอื่นๆที่นั่งอยู่ท้ายรถก็กระวีกระวาดตามลงมาเสียงตุบตับ นี่ยังไงครับสารวัตรบรรพตบอกเมื่อเดินทางมาถึงตัวธนุษคุณธนุษเพื่อนของพ่อที่เป็นคนพบพ่อถูกฆ่าตาย นายพันตำรวจตรีเหลือบมองดูชายร่างสูงผิวคล้ำเพียงแวบเดียวแล้วบอกด้วยเสียงเหมือนมะนาวไม่มีน้ำ คุณอยู่แถวนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหนประเดี๋ยวผมต้องการจะพูดกับคุณธนุษยิ้มพลางผงกศีรษะแล้วถอยห่างออกไปปล่อยให้นายตำรวจและคณะเดินผ่านไปยังกระท่อมของเกียรติโดยมีบรรพตตามไปด้วยต่อจากนั้นชายร่างสูงผิวคล้ำจึงลงจากเรือนพักของฝรั่งทั้งสี่และขึ้นไปนั่งอยู่บนระเบียงกระท่อมของเขาตรงนั้นเขาสามารถมองเห็นความเคลื่อนไหวของตำรวจทั้งคณะได้ค่อนข้างชัดเจนธนุชชมเชยความคล่องแคล่วของนายพันตำรวจตรีผู้นั้นอยู่ในใจในทันทีที่ไปถึงนายตำรวจผู้นั้นจัดนายสิบตำรวจผู้หนึ่งยืนเฝ้าอยู่เชิงบันไดทางขึ้นกระท่อมหลังนั้นทันทีแล้วสั่งให้ตำรวจที่เหลืออีกห้าคนยืนคอยอยู่ข้างล่างและคอยฟังคำสั่งครั้นแล้วเขาจึงขึ้นไปข้างบนเข้าในกระท่อมพร้อมกับบรรพตและเริ่มตรวจที่เกิดเหตุชายร่างสูงผิวคล้ำคุ้นเคยกับการสอบสวนคดีฆาตกรรมพอที่จะรู้ว่าคณะเจ้าหน้าที่ยังขาดสมาชิกสำคัญอยู่อีกผู้หนึ่งคือนายแพทย์ที่ต้องมาชันสูตรพลิกศพตามกฎหมายเขาเดาว่านายแพทย์ผู้นั้นคงจะกำลังเดินทางตามมาธนุษไม่ได้คาดหมายว่านายแพทย์ผู้นั้นจะเดินทางไปถึงพร้อมด้วยผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นผู้หนึ่งโดยรถยนต์กระบะบรรทุกสีขาวบนประตูรถทั้งสองข้างมีตรางูกระวัดคบเพลิงของกระทรวงสาธารณสุข พอลงจากรถผู้สื่อข่าวหนุ่มผู้นั้นก็เริ่มถ่ายรูปดะไปด้วยกล้องถ่ายรูปญี่ปุ่นที่ถือไปด้วยและแสดงคุณสมบัติของผู้สื่อข่าวด้วยการตั้งคำถามเอากับทุกคนที่พบเห็น ยู ผู้สื่อข่าวหนุ่มร้องถามกลุ่มฝรั่งที่ยืนออกกันอยู่บนระเบียงหน้ากระท่อม You see him kill ธนุษไม่แน่ใจว่าผู้สื่อข่าวหนุ่มผู้นั้นไม่สามารถจะเข้าใจคำตอบของฝรั่งคนใดแม้ว่าจะเป็นคำตอบภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันก็ตามแต่เมื่อแหม่มสาวแสบชี้มือมาทางกระท่อมของเขาชายหนุ่มผู้นั้นก็มองตามนิ้วมือที่ชี้มาครั้นเห็นชายร่างสูงผิวคล้ำนั่งอยู่บนเก้าอี้บนระเบียงผู้สื่อข่าวผู้นั้นก็ปราดมาหาธนุษ สวัสดีครับผมชื่อสุบินครับเป็นผู้แทนหนังสือพิมพ์เสียงเจียงไฮ้เขาแนะนำตัวอย่างคล่องแคล่วคุณรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณเกียรติที่ถูกฆ่าตายนี่หรือครับ ชายร่างสูงผิวคล้ำสั่นหัวและไม่ปริปากเขาไม่โง่พอที่จะไม่รู้ว่าในสถานการณ์เช่นนั้นการไม่พูดอะไรเป็นวิธีตอบโต้ที่ดีที่สุด คุณเป็นแขกคนหนึ่งที่มาพักที่นี่หรือว่าเป็นเพื่อนหรือญาติของผู้ตายครับสุบินยังไม่ยอมจำนนขณะที่ถามเขายกกล้องถ่ายรูปขึ้นเล็งธนุษลุกขึ้นและก้าวยาวไปหาผู้สื่อข่าวหนุ่มขณะที่เสียงกล้องลั่นคลิกนั้นเป็นเวลาเดียวกันกับที่ฝ่ามือหยาบหนาของเขาทาบลงไปบนเลนส์พอดี ผมจะตอบแต่คำถามของตำรวจเท่านั้นชายร่างสูงผิวคล้ำบอกเสียงเรียบและผมไม่ชอบให้ใครถ่ายรูปสุบินก้าวถอยหลังออกไปแววตาของเขาแสดงความตระหนกในอาการที่ส่อความไม่สบอารมณ์แต่เยือกเย็นของชายร่างสูงผิวคล้ำเมื่อผู้สื่อข่าวหนุ่มมุ่งหน้าไปยังกระท่อมของเกียรติแล้วธนุษจึงเข้าไปยังห้องของเขาเองแล้วทรุดตัวลงบนเก้าอี้ไม้หยาบๆตัวหนึ่งขณะนั้นเขาเริ่มรู้สึกว่าสถานการณ์กำลังจะไม่ราบรื่นยิ่งขึ้น เมื่อนายพันตำรวจตรีผู้นั้นเสร็จจากการชันสูตรพลิกศพและกลับมาพบกับเขาธนุษจึงแน่ใจว่าความรู้สึกของเขาถูกต้องไม่คลาดเคลื่อนสถานการณ์กำลังคับขันสำหรับตัวเขาเองผมทราบว่าคุณเป็นคนแรกที่พบคุณเกียรติถูกฆ่าตาย ประโยคแรกที่นายตำรวจผู้นั้นกล่าวมิได้เป็นคำถามแต่เป็นการขอให้ยืนยันข้อเท็จจริงมากกว่าเมื่อธนุษตอบรับนายพันตำรวจตรีหนุ่มร่างเหมือนมะขามข้อเดียวก็ขอให้เขาเล่าเหตุการณ์ที่ได้พบเห็นให้ฟังโดยละเอียด ขณะนั้นธนุษรู้สึกโล่งใจที่เห็นว่าผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์เสียงเจียงไฮ้มิได้รับอนุญาตให้เข้ามาฟังการสอบสวนอยู่ด้วยอย่างที่เขาหวั่นวิตกหากแต่ต้องเดินด้อมๆถ่ายภาพอยู่นอกกระท่อมธนุษเล่าให้ฟังตามความเป็นจริงทุกอย่างแต่จงใจไม่ได้บอกนายตำรวจนั้นว่าก่อนสิ้นใจเกียรติบอกเขาว่าอย่างไรและไม่ได้บอกด้วยว่าระหว่างที่คอยตำรวจและบรรพตให้กลับมานั้นเขาได้ถือโอกาสตรวจที่เกิดเหตุก่อนแล้วโดยละเอียดและได้พบร่องรอยอะไรบ้าง คุณธนุษ นายตำรวจเรียกหลังจากที่ฟังธนุษเล่าจบแล้วคุณบอกว่าเมื่อคุณไปถึงตัวคุณเกียรตินั้นคุณเกียรติยังไม่สิ้นใจคุณทราบได้ยังไงครับว่าคุณเกียรติยังไม่สิ้นใจ ผมจับชีพจรเขาดูครับ ธนุษบอกเขาสังเกตเห็นว่านายพันตำรวจตรีผู้นั้นมิได้ใช้กระดาษบันทึกคำให้การของทางราชการแต่จดข้อความลงในสมุดพกเล่มเคืองที่เขาถืออยู่ ชีพจรของเกียรติยังเต้นอยู่แต่ว่าอ่อนมาก คุณเกียรติบอกอะไรคุณหรือพูดอะไรบ้างหรือเปล่า คำถามนั้นธนุษคาดคะเนอยู่แล้วว่าจะต้องมาจากนายตำรวจหนุ่มอย่างแน่นอนเขาสั่นศีรษะก่อนที่จะตอบว่าเปล่าเลยครับ คุณบรรพตบอกผมว่าคุณเป็นเพื่อนของคุณเกียรติ ชายร่างสูงผิวคล้ำเตรียมตัวอยู่แล้วเช่นกันสำหรับคำถามนี้คุณรู้จักคุณเกียรติมาตั้งแต่เมื่อไหร่รู้จักกันได้ยังไงเคยเรียนหนังสือด้วยกันหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานกัน รู้จักกันมาได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ปีแล้วครับธนุษตอบคำตอบที่เขาให้แก่นายตำรวจนั้นเป็นคำตอบที่เสเตรียมเอาไว้ให้ล่วงหน้าก่อนที่เขาจะพ้นหน้าที่ลับที่สุดหน้าที่นั้นเขากับผมเคยเป็นลูกจ้างฝรั่งสร้างสนามบินอยู่ในประเทศลาว ขอโทษคุณเป็นนายช่างหรือว่าเป็นธนุษหัวเราะขัดขึ้นเสียก่อนที่นายตำรวจจะทันถามจบแล้วรีบบอกว่าไม่ใช่หรอกครับผมไม่เก่งถึงอย่างนั้นหรอกครับผมเป็นแต่เพียง supervisor คนหนึ่งเท่านั้นเองอาศัยที่ผมพอจะพูดภาษาอังกฤษได้บ้าง คุณบรรพตบอกผมว่าคุณเป็นคนที่พบแกนอนสลบอยู่หลังจากที่แกถูกทำร้าย นายพันตำรวจตรีเลิกสนใจกับประวัติของชายร่างสูงผิวคล้ำ คุณพอจะบอกได้ไหมว่าตอนที่คุณพบแกน่ะแกอยู่ในลักษณะหรืออาการยังไง นอนคว่ำอยู่บนพื้นในห้องเขานั่นแหละครับธนุตตอบนอนนิ่งไม่ติงไหวจนผมนึกว่าเขาตายซะแล้วแต่เมื่อผมเข้าไปใกล้และเห็นว่าเขายังหายใจได้อยู่ผมจึงพลิกตัวเขาขึ้นแล้วทำการปฐมพยาบาลให้ คุณธนุษ เสียงของนายพันตำรวจตรีผู้นั้นกระด้างจนธนุษรู้สึก คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณเป็นคนเดียวเท่านั้นที่เห็นคุณเกียรติตายแล้วก็เห็นคุณบรรพตนอนสลบอยู่คุณบอกผมว่าคุณต่อสู้กับคนร้ายหรือใครก็ตามที่แอบอยู่นอกห้องของคุณแต่ไม่มีใครรู้หรือเห็นนอกจากคุณคนเดียวเออคุณคิดว่าคุณได้บอกอะไรอะไรที่ผมควรจะทราบหมดแล้วหรือยัง หมายความว่า รอยยิ้มหายไปจากใบหน้าของชายร่างสูงผิวคล้ำสารวัตรสงสัยว่าผมจะเป็นคนฆ่าเกียรติอย่างนั้นใช่ไหมครับ ผมไม่ได้พูดว่าอย่างนั้น นายพันตำรวจตรีตอบอย่างฉลาดแต่คุณลองสมมุติตัวเองว่าเป็นผมกำลังสืบสวนคดีฆาตกรรมไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ร้ายแต่มีคนอยู่คนหนึ่งคนเดียวที่เผอิญได้ต่อสู้กับผู้ร้าย และไม่ได้ตัวผู้ร้ายกลับรอดมาได้โดยไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนทั้งๆที่ผู้ร้ายคนนั้นเพิ่งจะฆ่าคนไปแล้วคนหนึ่งแล้วคนคนเดียวกันนี้เองก็ได้พบคนหนึ่งที่อ้างว่าถูกทำร้ายอาจจะโดยผู้ร้ายคนเดียวกันถ้าคุณเป็นผมคุณจะไม่นึกสงสัยบ้างหรือว่าคนคนนี้อาจจะมีส่วนรู้เห็นในการฆาตกรรมรายนี้ ถ้าอย่างนั้นสารวัตรทำไมไม่จับผมในข้อหาสงสัยว่าฆ่าเกียรติตายเสียเลยล่ะครับคำถามของธนุษดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่นายพันตำรวจตรีหนุ่มมิได้คาดคิดเขาเบิกตากว้างก่อนที่จะตอบว่า คุณธนุชครับตำรวจอย่างผมไม่จับใครส่งเดชโดยปราศจากหลักฐานหรอกครับผมยอมรับว่าผมยังข้องใจคุณอยู่แต่ผมก็ยังไม่มีอะไรยืนยันความข้องใจของผมแต่แน่นอนครับผมต้องขอสอบสวนคุณโดยละเอียดในฐานะพยานก่อนผมขอบอกก่อนนะครับว่าการสอบสวนจะกระทำโดยละเอียดจริงๆและคราวนี้ถ้าคุณปกปิดอะไรผมไว้มันอาจจะปรากฏขึ้นมาตอนที่กำลังสอบสวนกันอยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าผมเป็นคุณผมจะบอกให้หมดว่าความจริงเป็นยังไง ต่อจากนั้นนายพันตำรวจตรีผู้นั้นขอหรือสั่งให้ธนุชคอยอยู่ภายในห้องของตนโดยมีนายสิบตำรวจผู้หนึ่งคอยดูหรือควบคุมอยู่นอกกระท่อมส่วนตัวนายพันตำรวจตรีกลับออกไปตรวจบริเวณรอบๆกระท่อมของเกียรติและของธนุชอย่างละเอียดครั้นแล้วนายตำรวจหนุ่มจึงไปที่กระท่อมของฝรั่งทั้งสี่และสอบถามหนุ่มสาวชาวตะวันตกทั้งสองคู่ กระท่อมของธนุชอยู่ใกล้พอที่จะได้ยินเสียงการสอบถามชายร่างสูงผิวคล้ำจึงได้ความรู้อีกอย่างหนึ่งคือนายพันตำรวจตรีผู้นั้นพูดภาษาอังกฤษอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เมื่อนายตำรวจหนุ่มย้อนกลับมาที่กระท่อมของเขาอีกครั้งหนึ่งและแสดงท่าทีว่าพร้อมที่จะเริ่มการสอบสวนธนุชบอกเขาว่าขณะนั้นเป็นเวลาบ่ายเลยเวลาอาหารกลางวันมาเกินสมควรแล้วและเขายังไม่ได้รับประทานอาหารแม้แต่อาหารเช้าจึงขออนุญาตกินอาหารเสียก่อนหรือในระหว่างสอบสวนนายตำรวจไม่ขัดข้องชายร่างสูงผิวคล้ำจึงไปที่ห้องอาหารใช้ขนมปังและไส้กรอกที่พบในตู้เย็นทำแซนด์วิชแล้วถือกลับไปยังกระท่อมอันเป็นที่พักของเขาพร้อมด้วยเบียร์อีกกระป๋องหนึ่งเมื่อได้บอกนายตำรวจหนุ่มว่าพร้อมที่จะให้สอบสวนเขาก็ลงมือกินแซนด์วิชสองชิ้นนั้นอย่างหิวกระหาย ธนุชตอบคำถามของนายตำรวจเกี่ยวกับความเป็นมาของตนอย่างคล่องแคล่วประวัติลวงของเขานั้นเขียนขึ้นไว้ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะได้รับมอบหมายให้ไปทำงานลับที่สุดนอกประเทศสำหรับใช้ในกรณีที่ถูกจับเป็นเชลยเพื่อนร่วมงานของเขาทุกคนก็มีประวัติลวงที่ทุกคนต้องท่องจำขึ้นใจธนุชจำได้ว่าแม้ในขณะที่กำลังปฏิบัติงานอยู่ในสนามก็ยังมีเจ้าหน้าที่ของกองบัญชาการกองกำลังลึกลับนั้นตามออกไปสอบประวัติลวงของแต่ละคนเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครลืมหรือจำคลาดเคลื่อน ถ้าหากว่า นายพันตำรวจตรีถามขึ้นในตอนหนึ่งผมจะขอพิมพ์มือของคุณคุณจะขัดข้องไหม คำถามนั้นทำให้ชายร่างสูงผิวคล้ำนิ่งอึ้งไปชั่วขณะเขารู้ดีว่าลายพิมพ์นิ้วมือของเขาทั้งที่กรมตำรวจและกองทัพบกได้ถูกส่งไปเก็บไว้ที่หน่วยราชการซึ่งมีหน้าที่อำนวยการปฏิบัติงานลับที่สุดหน่วยราชการหน่วยนั้นขึ้นตรงกับสำนักนายกรัฐมนตรีในกรณีที่มีการขอตรวจสอบลายพิมพ์นิ้วมือของเขาไปยังกรมตำรวจกรมตำรวจจะส่งชื่อของเขาไปยังหน่วยนั้นธนุชเชื่อว่าสถานีตำรวจภูธรอำเภอเวียงป่าเป้าหรือกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายคงไม่มีทางทราบได้ว่าเขาเป็นใคร จากการตรวจสอบลายพิมพ์นิ้วมือแต่หน่วยราชการสูงสุดหน่วยนั้นจะต้องรู้ว่ามีการขอตรวจสอบลายพิมพ์นิ้วมือของเขาและคงจะรู้ต่อไปด้วยว่าเขากำลังเข้าไปพัวพันกับการฆาตกรรมเกียรติทั้งๆที่เขากำลังพยายามปลีกตัวไม่ยอมเกี่ยวข้องกับหน่วยนั้นอยู่ ผมไม่ขัดข้องหรอกครับเชิญสารวัตรเถอะธนุษตัดใจบอกพลางถอนใจยาว บทที่สิบ นายพันตำรวจตรีผู้สอบสวนธนุษนั้นเป็นสารวัตรสอบสวนประจำสถานีภูธรอำเภอเวียงป่าเป้าระหว่างการสอบสวนธนุษถามและได้รับคำตอบว่าเขาชื่อกำแหงเรียนจบวิชากฎหมายได้ปริญญานิติศาสตร์บัณฑิตมาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชการสอบสวนเป็นไปอย่างไม่รีบร้อนและละเอียดถี่ถ้วนกินเวลาร่วมสามชั่วโมงตลอดเวลาที่สอบสวนกำแหงไม่แสดงอารมณ์ชนิดใดๆให้เห็นคำถามแต่ละคำถามกระทัดรัดตรงประเด็นแสดงความสามารถของผู้ถามและทำให้ธนุษต้องตอบด้วยความระมัดระวังชายร่างสูงผิวคล้ำหวังว่าประวัติลวงที่เขียนเอาไว้นั้นจะสมบูรณ์ปราศจากพิรุธหาไม่แล้วมันอาจจะทำให้เขาต้องตกเป็นผู้ต้องหาฐานฆ่าเพื่อนที่เขารักที่สุดคนหนึ่งก็ได้ ก่อนที่การสอบสวนจะสิ้นสุดลงนายพันตำรวจตรีกำแหงบอกกับธนุษว่า คุณรู้ไหมครับคุณธนุษที่คุณบอกผมทั้งหมดเกี่ยวกับตัวคุณและคุณเกียรตินี่น่ะไม่มีตรงไหนเลยที่ฟังดูแล้วรู้สึกว่าเป็นเท็จน่าเชื่อทั้งนั้นแต่มีอะไรบางอย่างที่ยังทำให้ผมปลงใจเชื่อคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ผมบอกไม่ได้ว่าอะไรคือตรงไหน หมายความว่าชายร่างสูงผิวคล้ำเลิกคิ้ว สารวัตรยังคงคิดว่าผมเป็นคนฆ่าเกียรติ กำแหงไม่ตอบทันทีแต่สบตาธนุษอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะโพล่งออกมาว่า ผมไม่เชื่อหรอกว่าคุณเป็นคนฆ่าคุณเกียรติลักษณะของคุณส่อว่าถ้าคุณฆ่าเขาคุณคงบอกผมเสียนานแล้วว่าคุณเป็นคนฆ่าไม่ใช่หรอกคุณธนุษผมว่าคุณไม่ได้ฆ่าคุณเกียรติแต่คุณยังรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวคุณเกียรติหรือการตายของคุณเกียรติมากกว่าที่คุณบอกผมแล้ว แล้วทีนี้สารวัตรจะทำยังไงกับผมล่ะ ธนุษถามยิ้มยิ้ม คุณถามเหมือนอ่านใจผมออกอย่างนั้นแหละ นายพันตำรวจตรีหนุ่มถอนใจถ้าผมจะบอกคุณว่าการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วคุณจะทำยังไงคุณจะไปไหน ผมยังไม่แน่ใจเลยครับ คราวนี้ถึงเวลาที่ธนุษจะต้องเป็นฝ่ายถอนใจ ทีแรกผมตั้งใจจะมาพักอยู่กับเกียรติให้นานสักเดือนสองเดือนเราไม่ได้พบกันนานแล้วผมอยากจะคุยกับเขาให้สมกับการจากมาเป็นแรมปีเมื่อไม่มีเขาเสียแล้วผมก็คงอยู่ที่ดอยผาเหลืองต่อไปไม่ได้ไม่มีประโยชน์อะไร คุณรู้หรือยังว่าคุณบรรพตจะจัดการกับศพคุณเกียรติยังไง นายตำรวจถาม ผมยังไม่ทราบหรอกครับ ธนุษบอกตามตรงก็ตั้งแต่เขากลับมาพร้อมกับสารวัตรผมยังไม่ได้พบเขาเลย แกบอกผมว่า กำแหงกล่าวช้าๆขณะที่จ้องมองดูอาการกิริยาของชายร่างสูงผิวคล้ำ แกจะฝังศพคุณเกียรติไว้ที่นี่ ธนุษแซงขมวดคิ้วเป็นเชิงสนเท่ทั้งๆที่ประโยคนั้นไม่ได้ทำให้เขาประหลาดใจเลยการฝังศพเป็นธรรมเนียมของชาวเผ่าม้งหรือแม้วแต่เขาสงสัยว่าบรรพตคงจะทำไม่ได้ก็คือแต่งตัวศพของเกียรติด้วยเครื่องแต่งกายตัวม้งแล้วให้ญาติพี่น้องผลัดกันเข้าไปร้องไห้คร่ำครวญที่หน้าศพก่อนที่จะฝัง คุณบอกผมว่าคุณบรรพตเป็นลูกเลี้ยงของคุณเกียรติกำแหงกล่าวต่อไปเนิบเนิบคุณบรรพตก็บอกผมอย่างนั้นคุณทราบไหมครับว่าคุณเกียรติแกไปได้ลูกเลี้ยงคนนี้มาจากไหน ธนุษกลั้นใจก่อนที่จะตอบเรื่องเกี่ยวกับบรรพตเป็นตอนหนึ่งที่มิได้อยู่ในประวัติลวงของเกียรติหรือของเขาและเขาไม่มีโอกาสเลยที่จะซักซ้อมเสียก่อนกับบรรพต เกียรติบอกผมว่าบรรพตเป็นลูกของเพื่อนรักของเขาคนหนึ่งดูเหมือนจะอยู่ภาคอีสานแถวแถวจังหวัดอุดรหรือไม่ก็อุบลเพื่อนคนนั้นตายแล้วเกียรติก็เลยขอบรรพตมาเลี้ยงเป็นลูก คุณเคยพบกับคุณบรรพตมาก่อนหรือเปล่า นายพันตำรวจตรีหนุ่มถามต่อทันทียังไม่ยอมให้ธนุษตั้งตัว ไม่เคยเลยครับ ธนุษโกหกผมเพิ่งจะได้พบและรู้จักกับคุณบรรพตตอนที่ผมมาดอยผาเหลืองคราวนี้เอง ดูเหมือนผมจะได้ยินคุณบรรพตเรียกคุณว่าหัวหน้านะครับ กำแหงกล่าวเป็นเชิงปรารภ ก็คงเรียกตามพ่อเขานั่นแหละครับ ชายร่างสูงผิวคล้ำตอบทันทีโดยไม่ลังเลหรือรีรอ ก็ผมเรียนสารวัตรแล้วว่าเราเคยทำงานเป็นลูกจ้างฝรั่งอยู่ด้วยกันในเมืองลาวผมเป็นโฟร์แมนคนไทยที่ทำงานอยู่ด้วยกันเรียกผมว่าหัวหน้าทั้งนั้นแหละครับ กำแหงก้มลงพลิกกระดาษบันทึกคำให้การที่เขาใช้จดปากคำของธนุษกลับไปกลับมาหลายเที่ยวในที่สุดเขาจึงเงยหน้าขึ้นบอกกับธนุษว่าผมเห็นจะไม่มีคำถามอะไรต่อไปอีกแล้วล่ะครับอย่างน้อยที่สุดก็ในขณะนี้แต่ว่ายังมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะขอความกรุณาจากคุณธนุษเชื่อว่าคุณคงไม่รังเกียจ เชิญสารวัตรเลยครับ ชายร่างสูงผิวคล้ำอนุโลม ถ้าหากว่าไม่เกินความสามารถของผม ผมอยากจะขอตรวจดูห้องที่พักของคุณธนุษสักหน่อยตามระเบียบนะครับ ขณะที่เดินนำนายพันตำรวจตรีกำแหงไปยังกระท่อมอันเป็นที่พักของเขานั้นธนุษต้องยอมรับว่านายตำรวจผู้นั้นรอบคอบสมกับหน้าที่ของเขาชายร่างสูงผิวคล้ำก้าวเข้าไปในห้องก่อนแล้วจึงหยุดและหันกลับไปเชิญกำแหงให้ตามเข้ามาต่อจากนั้นเขาก็ปล่อยให้กำแหงตรวจภายในห้องแคบๆอันเป็นที่พักแรมของเขาตามสบายตนเองเพียงแต่เดินตามไปดูในระยะห่างพอสมควรนายพันตำรวจตรีหนุ่มเดินช้าๆและมองดูภายในห้องโดยทั่วไป เมื่อถึงกระเป๋าเดินทางใบย่อมของธนุษซึ่งวางอยู่บนพื้นห้องที่ปลายเตียงเขาขอร้องให้ธนุษเปิดกระเป๋าชายร่างสูงผิวคล้ำปฏิบัติตามโดยดุษณีและยกเสื้อผ้าของใช้ส่วนตัวภายในกระเป๋าออกมาวางเรียงรายบนพื้นเมื่อเป็นที่พอใจแล้วสารวัตรตำรวจหนุ่มจึงทำท่าจะเดินออกไปจากห้องแต่แล้วเขาก็ชะงักเหมือนเพิ่งนึกอะไรออกเขาคุกเข่าลงบนพื้นข้างเตียงแล้วก้มต่ำลงจนหน้าชิดพื้นมองเข้าไปใต้เตียงกำแหงก้มอยู่นานจนธนุษรู้สึกผิดสังเกตเขากำลังจะเอ่ยถามขึ้นอยู่แล้วเมื่อนายตำรวจบอกทั้งที่ยังก้มหน้าอยู่ว่า คุณธนุษครับดูนี่หน่อยสิครับ ชายร่างสูงผิวคล้ำคุกเข่าลงบนพื้นบ้างเขาเกือบจะต้องแนบหน้าลงพื้นเพราะความเตี้ยของเตียงเมื่อเขามองเข้าไปใต้เตียงเขาเห็นมีดปลายแหลมเล่มหนึ่งวางอยู่บนพื้นและแม้ขณะนั้นแสงสว่างใต้เตียงจะค่อนข้างน้อย แต่ก็มากพอที่เขาจะบอกได้ว่ามีคราบเลือดติดอยู่ทั่วมีดเล่มนั้นธนุษเงยหน้าขึ้นและเห็นว่าขณะนั้นนายพันตำรวจตรีกำแหงยืนขึ้นและกำลังมองเขาอยู่ด้วยแววตาไม่เป็นมิตร ไม่ใช่ของผมหรอกครับสารวัตรธนุษบอกเสียงเรียบๆทั้งๆที่ในใจรู้สึกว่าฐานะของเขากำลังล่อแหลมอย่างยิ่งนายตำรวจหนุ่มเม้มริมฝีปากแต่ยังไม่ยอมพูดอะไรอึดใจต่อมาเขาจึงก้าวไปที่ประตูและโผล่หน้าออกไปร้องเรียกนายสิบตำรวจที่ยืนคอยอยู่ข้างล่างขึ้นมา หมู่ที่ใต้เตียงของคุณธนุษมีมีดอยู่เล่มหนึ่งเขาบอกด้วยเสียงเอาการเอางานเอามันออกมา อีกครั้งหนึ่งที่ธนุษตระหนักในความรอบรู้และรอบคอบของนายพันตำรวจตรีกำแหงและตำรวจในบังคับบัญชาของเขานายสิบตำรวจผู้นั้นควักผ้าเช็ดหน้าออกมาจากกระเป๋ากางเกงคลี่ผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นออกแล้วจึงคุกเข่าลงและยื่นมือเข้าไปใต้เตียงเมื่อเขาชักมือออกมาอีกครั้งมีดปลายแหลมเล่มนั้นอยู่ในมือของเขาแต่มีผ้าเช็ดหน้ารองรับไว้เรียบร้อยและโดยไม่รอคำสั่งนายสิบตำรวจผู้นั้นหย่อนมีดเล่มนั้นลงในถุงพลาสติกที่เตรียมไว้แล้ว ต่อจากนั้นจึงรัดปากถุงด้วยยางอย่างแน่นหนาแล้วเริ่มเขียนข้อความลงบนกระดาษแผ่นเล็กๆธนุษรู้ว่าข้อความนั้นแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับการตรวจพบมีดและกระดาษแผ่นนั้นคงจะได้นำไปผูกติดถุงพลาสติกเป็นการปฏิบัติกับของกลางในคดีที่ถูกต้องหลักวิชาที่สุดตั้งแต่เขาเคยได้เห็นมา สารวัตรคงไม่คิดว่าผมจะโง่พอที่จะเอามีดที่ใช้ฆ่าเกียรติมาโยนทิ้งไว้ใต้เตียงของผมเองเพื่อให้สารวัตรค้นพบนะครับเสียงของเขายังเรียบไม่เปลี่ยนแปลง ผมยังไม่คิดอะไรทั้งนั้นคุณธนุษ นายพันตำรวจตรีกำแหงบอกความเป็นมิตรสูญสิ้นไปจากน้ำเสียงของเขา ผมรู้แต่ว่าผมพบมีดเล่มหนึ่งอยู่ใต้เตียงของคุณมีเลือดติดอยู่ทั่วทั้งเล่มมีดเล่มนี้จะเป็นเล่มที่ผู้ร้ายใช้ฆ่าคุณเกียรติหรือไม่จะต้องรอการพิสูจน์เสียก่อน แต่ในระหว่างที่คอยการตรวจพิสูจน์นี้ผมจำเป็นที่จะต้องควบคุมตัวคุณไว้ก่อน ในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา ธนุษถามเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งพยักหน้าชายร่างสูงผิวคล้ำก็หัวเราะแล้วถามต่อว่าสันนิษฐานไว้ก่อนว่าได้กระทำความผิดจนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าบริสุทธิ์ตามหลักกฎหมายไทยใช่ไหมครับ นายพันตำรวจตรีกำแหงถอนใจก่อนที่จะตอบว่า ผมรู้ดีว่าหลักกฎหมายสากลว่ายังไงรัฐธรรมนูญว่ายังไงและปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนว่ายังไง แต่ในเชิงปฏิบัติผมไม่มีทางที่จะปล่อยตัวคุณไว้ได้เลยครับคุณธนุษผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใครมาจากไหนและไม่รู้ด้วยว่าประวัติความเป็นมาที่คุณบอกผมทั้งหมดเป็นความจริงหรือไม่ถ้าผมถือเคร่งตามตำราและมนุษยธรรมและปล่อยตัวคุณไปแล้วคุณกลายเป็นผู้ร้ายรายนี้ผมจะไปตามจับคุณได้ที่ไหนเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเล่นนอกตำราบ้างแต่ขอให้คุณวางใจได้ผมจะพยายามให้ความเป็นธรรมอย่างอื่นแก่คุณเท่าที่จะให้ได้ ผมอาจจะให้คุณประกันตัวได้ถ้าหากว่าคุณหาคนที่ผมรู้จักและเชื่อถือได้มาประกันคุณรู้จักใครแถวนี้หรือเปล่าล่ะ ผมเป็นคนภาคกลางครับไม่ใช่คนเชียงรายหรือเชียงใหม่ธนุษบอก เอาละครับกำแหงตัดบทคุณอาจจะไปคิดออกที่โรงพักก็ได้ว่ามีคนรู้จักคุณอยู่แถวๆนี้บ้างหรือเปล่าผมขอเชิญคุณไปสถานีตำรวจภูธรอำเภอเวียงป่าเป้ากับผมเดี๋ยวนี้เลย ถ้าคุณบริสุทธิ์จริงยิ่งไปเร็วเท่าไหร่คุณก็จะเป็นอิสระเร็วเท่านั้น ขณะที่ชายร่างสูงผิวคล้ำถูกควบคุมตัวลงจากกระท่อมที่พักจะไปยังรถยนต์ของนายแพทย์ที่จอดอยู่ที่เชิงเขานั้นบรรพตก็วิ่งตามมาด้วยความสงสัยใบหน้าของเด็กหนุ่มหมองคล้ำเมื่อได้รับคำบอกเล่าว่าธนุษจะต้องสงสัยว่าเป็นผู้สังหารเกียรติเด็กหนุ่มก็หันขวับไปทางพันตำรวจตรีกำแหงแล้วประท้วงเสียงดังว่า เป็นไปไม่ได้หรอกครับสารวัตรหัวหน้าเป็นเพื่อนกับพ่อเขาตายแทนกันได้ อย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปบรรพต ธนุษรีบตัดบทเขาไม่ต้องการให้เด็กหนุ่มพรรณนาความสัมพันธ์ในอดีตระหว่างเขากับเกียรติมากกว่านั้น สารวัตรกำแหงตรวจห้องผมและพบมีดเล่มหนึ่งใต้เตียงมีดของใครก็ไม่รู้อาจจะไม่ใช่มีดเล่มที่ผู้ร้ายใช้ฆ่าพ่อเสียด้วยซ้ำแต่ระหว่างที่รอพิสูจน์สารวัตรจำเป็นต้องควบคุมตัวผมไว้ก่อน บรรพตนิ่งอึ้งสีหน้าของเด็กหนุ่มบอกชัดว่ากำลังได้รับความลำบากใจซ้ำสอง คุณไปจัดการศพของพ่อให้เรียบร้อยเถอะ ชายร่างสูงผิวคล้ำบอกด้วยน้ำเสียงแสดงความปราณี ผมเสียใจที่ไม่สามารถจะอยู่ฝังเขาด้วยได้ ฝังพ่อเสร็จแล้วผมจะตามไปดูหัวหน้าที่โรงพักเวียงป่าเป้า บรรพตพูดได้เพียงแค่นั้นแล้วก็สะอึกและเบือนหน้าไปซ่อนน้ำตาธนุษเอื้อมมือไปบีบแขนเด็กหนุ่มเป็นเชิงปลอบโยนแล้วจึงหันหลังและออกเดินต่อเมื่อถึงรถยนต์กระบะบรรทุกคันสีขาวคันนั้นชายร่างสูงผิวคล้ำขยับจะก้าวขึ้นไปบนกระบะหลังแต่ต้องชะงักเมื่อมือหยาบกร้านของนายสิบตำรวจผู้ควบคุมตะครุบลงบนแขนของเขา ผมต้องใส่กุญแจมือคุณก่อนนายสิบตำรวจประกาศชัดถ้อยชัดคำธนุษหันไปมองดูนายพันตำรวจตรีกำแหงเมื่อเห็นนายตำรวจหนุ่มยักไหล่ ชายร่างสูงผิวคล้ำก็ยื่นมือทั้งสองข้างให้นายสิบตำรวจผู้นั้นด้วยอาการปกติ